โอเค สวัสดีวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกม วันนี้จะมาสอนเติม Robux ระบบ VIP Server ของร้าน Robux Shop นะครับผมนะมีคนถามมามากเลยพี่มันเติมยังไงวะผมงง โอเค วันนี้เราก็จะมาสอนนะฮะ ตอนนี้ rate 6นะ 1 บาทได้ 6 Robux นะครับทุกคนนะ ขั้นตอนแรกนะก็ ต้องไปเติมเงินเข้า เว็บไซต์กัน โอเค แล้วกด Pay with นะครับ True Money Wallet ตรงนี้ด้านขวา แล้วก็เลื่อนลงมาครับผม ขั้นตอนนี้ให้เราสร้างซองอังเปานะครับผม โอเค ก่อนอื่นฮะ เราต้องเข้าไปในแอป Wallet ของเราก่อนแอป True Wallet โอเค หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วถ่ายไว้ มา หา ส่งซองของขวัญนะ เอาแต่ผมอยู่ตรงนี้พอดีนี่ กดตกไปเข้าไปเลยครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติมครับผม แล้วก็ตรงนี้ให้ใส่เป็น1คนเท่านั้นนะ1คนเท่านั้น แล้วกดสร้างไปครับผม กดยืนยันไป คัดลอกตรงนี้มาครับผม คัดลอกมา แล้วก็ไปกรอกตรงช่องว่างในเว็บนะครับผมนะ โอเค นี่เลยตรงนี้ นี่กดตรวจสอบไปครับผมนะ รอสักครู่ นี่ได้มาแล้วครับผม 20 point ขั้นตอนต่อไปครับผม กลับมาที่หน้าจอหลักฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาครับผม นี่เติม Robux ตรงนี้เลย ตอนนี้ rate 6นะ 1 บาทได้ 6 Robux แล้วก็มาใส่ชื่อกันเลยฮะ โอเค ใส่ชื่อแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติมเข้าไปครับผม แล้วกดซื้อไปเลยครับผม มันก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะ จำตัวเลขนี้ไว้นะครับผม 171 กดเข้าไปตรงนี้เลย แล้วกดแถวที่ 4 แล้วก็เลื่อนลงมาครับผม ใครที่ยังไม่เคยเติมมันจะไม่ติ๊กถูกให้นะครับผม ให้เรากดติ๊กถูกไป แล้วก็ใส่ 171 ที่เราได้มานะ ใครที่เติมเยอะกว่านี้ก็ตัวเลขตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปนะของผมเป็น 171 ก็กด save ไปเลย โอเค แล้วกดยืนยันการซื้อได้เลยครับผม Robux ก็จะเข้า 120 Robux นะครับผมภายใน 5-7 วัน ง่ายๆแค่นี้ครับผมนะ เอาละครับ กลับไปเติม 150 บาท เติมเพิ่มอีก 150อยากได้ Robux เยอะๆไง โอเคครับ กลับไปที่หน้าหลักทำเหมือนเดิมเลยครับผมนะ แล้วก็ใส่ชื่อ 150 ตรงนี้ กดซื้อไปเลยครับ อ๋อ มันใส่สูงสุด 58 นี่หว่า ครั้งละ 58 โอเค กดซื้อไปเลยครับผม 497 ตรงนี้ กลับไปที่เดิม ใส่ตัวเลขเป็น 497 โอเคครับ กด save ไปเลย แล้วกดยืนยันการซื้อไปเลยครับผม เรียบร้อย กดซื้อไปอีกรอบ เรียบร้อย เอา point ไม่พอ เอา point เหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย เฮ้อ ไหนวะ ดูโปรไฟล์อ๋อเหลือ34 บาท โอเคใส่34ไปครับผม แล้วเราก็ต้องไปเปลี่ยนตัวเลขอีกแล้วนะเนี่ย291 291เปลี่ยนเยอะจริงๆsave ไปเลย ยืนยันการซื้อ โอเค เติมไป170 บาทครับผมเราได้มาประมาณ 1,020 Robux ไอ้เหี้ยโคตรคุ้ม โอเคครับท่านผู้ชมครับสำหรับใครที่อยากเติม Robux คุ้มๆร้าน Robux Shop นะครับผมช่วงนี้บอกเลยคุ้มๆอย่าลืมไปเติมกันนะครับ